สวัสดีค่ะช่องตะวันรัศมี LifeStyles วันนี้เราพาทุกคนทุกท่านนะคะก็มาเดินชมตลาดนัดผ้าไหมตลาดกรีนมอลล์นะคะตลาดราชมงคลนะคะก็ในวันที่สิบสี่ ธันวาคมสองพันห้าร้อยหกสิบแปดนะคะบรรยากาศตลาดนัดผ้าไหมเก็บให้ชมกันนะคะวันนี้นะคะ สายเลยนะทุกคน วันนี้ก็ แอดมินมาสายนิดนึงนะคะมาสายนิดนึง นะคะเดี๋ยวชาชมผ้าไหม ตลาดราชมงคลกันนะคะ ผ้าไหมสุรินทร์ก็มี วางจำหน่ายนะคะวางขายที่ตลาดนัด กรีนมอนะคะเอ้ยตลาดนัดผ้าไหมสุรินทร์ตลาดกรีนมอนะคะของมอราชมงคล นะคะ ตรงจุดนี้นะคะ อืม ผ้าไหมนะทุกคน นี่สุชาวดีผ้าไหมสุรินทร์นะคะ สุชาวดีผ้าไหมก็ขายที่ตลาดนัดผ้าไหมสุรินทร์แล้วก็ตลาดกรีนมอ อยู่ที่เดิมนะคะทุกคน วันนี้คน คนเยอะเลยนะคะ คือใส่เสื้อขาวมานี่
วันนี้อยากสดใสค่ะ
โอ้อยากสดใสบ่ลูกโอ้เนาะ ชาวดีผ้าไหมนะคะจำหน่ายที่ตลาดอ่า ผ้าไหมสุรินทร์นะคะแล้วก็ตลาดนัดกรีนมอนะคะทุกคนก็จะอยู่มุมนี้นะคะทุกคนเดินมาด้านในก็จะมาเลี้ยวอยู่ตรงนี้แหละเข้าได้สองทางนะคะ
ผ้าขม้ามีมีพันหนึ่งร้อย
แบบนี้นะ ค่ะทุกคน
กับพันสี่ร้อย
มาเรียกเยอะเลยนะคะผ้าไหมสุชาวดีผ้าไหมนะคะ
เก้าร้อยห้า
จำหน่ายผ้าไหมสีเคมีสีธรรมชาตินะคะเป็นผ้าถุงสำเร็จก็มีนะคะอันนี้เท่าไหร่กันเนี่ย อืม
พันหนึ่งหนึ่งได้ไหมคะ
อันนี้เท่าไหร่นาง
สี่สี่พันเก้าค่ะ
สี่พันเก้าร้อยนะคะโหสวยมากนะคะ
ห้าสิบบาท
สี่พันเก้านะคะทุกคน
เบนไอเบน
นี่ สวยมากเลยโอ้โห ผ้าไหมดำสวยมากเลยค่ะทุกคนเนี่ย โอ้เดี๋ยวนี้ น้องๆเขาทำเป็นผ้าถุงสำเร็จนะคะผ้าโหนตีนช้างนะทุกคน ต่อตีนนะแสง สวยๆเลยนะคะทุกคน นี่นะคะ อ่านะคะ
ไปทางนู้นมี มี
เนี่ย
เป็นกล่องเหรอ ถ้าใส่กล่องกล่องแม่มีขาย
มาได้นะคะทุกคนสุชาวดีผ้าไหมนะคะทางเพจสุชาวดีผ้าไหมสุรินทร์นะคะทุกคนก็ติดตามได้ทางเพจนะคะ
เลือกเลยจ้าเลือก
สนใจผ้าไหมในงานแต่งงานมงคลต่างๆของฝากของชำร่วยเอ้ยของฝากผู้หลักผู้ใหญ่นะคะก็ได้นะคะโอ้โห เนี่ยน้องเขาเย็บผ้าดำสวยมากเลยค่ะทุกคน เนี่ยเป็นผ้าถุงสำเร็จ อันนี้เนี่ยเขาทำผ้าถุงสำเร็จแต่ตัวนี่ <laughs> สวยด้วย
แค่นี้เหรอ
นี่
ผ้าขมาไม่เอา
อ่านะนี่นะคะทุกคน
อี
บอกยินแหม่มดูด้วยว่าน้องอยู่ศรีนรงค์มา เหมาตรง
อืม
เดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บ เดี๋ยวเดี๋ยว จ้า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 สวัสดีจ้าจ้า
สวยงามค่ะสุชาวดีผ้าไหมสุรินทร์ นะคะเดี๋ยวเราไปต่อนะคะทุกคน
เอาพื้นไหนก็บอกนะคะเดี๋ยวแม่
ค่ะนะคะทุกคน
เขาเขารู้สึกว่าเป็นเขาให้รู้สึกว่าเป็นของเขา
ผ้าไหม
จ่ายตังก่อนจ่ายตังก่อนโอเคนี่ของของน้อง
จ้าสีเดียวกัน นี่นี่ สีเดียวกันแต่คนละลาย
อืมเป็นกางเกงนะคะของพี่
อันนี้ดาวเรือง
เนี่ย กางเกงลายสวยๆนะคะทุกคน
เก้าจ้า
เกงผ้าไหม
จ้า แต่สีเดียวกัน
ลำไพไปไหนนะ มีเจ้าหน้าที่มาจดล็อกผ้าไหมค่ะทุกคนจดล็อกผ้าไหม
เดียวกัน
อันนี้ผ้าไหมพี่นายรัตน์ผ้าไหมสุรินทร์นะคะอยู่ตรงจุดนี้นะคะ ก็เข้ากับวงการตลาดนัดผ้าไหมสุรินทร์ นะคะ พี่ว่าดิ อันนี้เขามาวัดล็อกบ่
จ้ะ วัดเราก็เหมือนเดิมแทนที่จะกับข้าวให้อยู่กับข้าว แล้วก็ผ้าไหมก็อยู่ตรงนี้
อืมใช่ใช่
ไม่ คือการจัดใหม่แทนที่จะจัดให้ดีกว่าเดิมกับเหมือนเดิม
อืม
ก็กับข้าวขนมอะไรมาอยู่คงอยู่แค่รถเลยเดิม
ใช่ไม่ไม่เหมือนตลาดผ้าไหมหรอกมองเขาเขาให้มา
จัดเป็นโซนโซน ก็จัดเป็นโซนโซนว่าอะไรให้กับข้าวมาอยู่ตรงนี้อย่างเดียว
อ่า อืม
ใจเวียงไหน
อืม
បើមិនចាយខាឡុកណាបើមិនចាយខាឡុកញ៉ៃនោះគីវាមិនឡើង
อืม
អុយដេញស្ដីកលាតែលឿនលយនៅមិនដេញរឿងអី បានដេញទីស្ដេញត្មន់អុយនេះគេ ใช่เนี่ย โอ้คุณแม่สวัสดีค่ะมามาไม่เป็นไรแม่ได้อยู่แล้วแม่ได้ แม่ได้แล้วใครที่มาวางที่ของแม่แม่ขอก็เลยสามสิบบาทเพราะเราต้องจ่ายรายเดือนอันนี้คือยุติธรรมทั้งเขาทั้งเราเขาก็ได้เราก็ได้ เนี่ยตรงนี้เขามีอยู่ร้านนึง
นี่คือผ้าไหมนะคะวันนี้ก็จะยุ่งๆนิดหนึ่งเพราะว่าเขามาเอ่อทำล็อกตลาดผ้าไหมนะคะทุกคน เนี่ยวิเศษผ้าไหม
อ้าวบอกอยู่เจริญกันนะโอ้ยจ้ะ
แม่อันนี้สวยไหม
ได้จ้ะ สวย รอมาก
ยายเหนื่อยแล้วยายบอกว่าอย่าถ้ายายมาหมดลายมือพี่เลย
มันเยอะมากค่ะทุกคนวันนี้
นี่รอหลัง
นี่อันนี้พื้นนี่
<laughs>
อ่ะอ่ะมานั่ง
ไม่เป็นไรค่ะไม่เป็นไร นี่คือบรรยากาศตลาดผ้าไหมนะคะทุกคน
นี่อันนี้มันจะออก
ตลาดราชมงคลนะคะก็
อันนี้มันจะออกสีนี้นะแต่แทะแทะที่ไม่เห็นไหม
วิเศษผ้าไหมนะคะ
ง่ายจ้ะ มันก็มีหลายสี
นี่คือบรรยากาศตลาด นัด กรีนมอลล์ตลาดราชมงคลนะคะวันนี้ก็คึกคักนะคะเพราะว่ามีเอ่อ ของศูนย์ใช่ศูนย์อพยพมา เยี่ยมตลาดกันเยอะแยะเลยนะคะเราก็ถือโอกาสเก็บบรรยากาศตลาดผ้าไหมสักหนึ่งวิดีโอให้กับทุกคนทุกท่านได้ชมกันนะคะบรรยากาศตลาดนัดผ้าไหมอันนี้ก็เป็นร้านนภาพัฒน์ผ้าไหมสีธรรมชาตินะคะ อยู่ตรงจุดนี้นะทุกคนเขาวัดตลาดกันเขาวางศูนย์กันวางจุดวางล็อกกันอยู่ตรงจุดนี้นะหมอสวัสดีค่ะ นะคะก็นี่คุณหมอ มานะคะมาวางล็อกตลาด ผ้าไหมก็สวยๆเหมือนเดิมนะคะทุกคนมีให้เลือกมากมายสนใจก็มาเดินนะคะทุกวันอาทิตย์ที่ตลาดกรีนมอลล์ตลาดราชมงคลนะคะฝั่งราชมงคลนะทุกคนเนาะ ก็มาเลือกซื้อจับจ่ายใช้สอยกันได้เลยสีเคมีสีธรรมชาตินะคะตรงนี้ก็จะเป็นร้านของคุณหมอนภาพัฒน์ผ้าไหมสุรินทร์นะคะเก็บบรรยากาศให้กับทุกคนทุกท่านได้ชมกันนะคะเป็น อ่า ไม่ไม่ได้เจาะร้านนะทุกคนวันนี้เก็บบรรยากาศนะคะน้ำหมอคึกคักมากเลยข้างนอก
ข้างนอกคึกคักข้างในนั่ง
ข้างในนั่งใช่เพราะว่าเขาซื้ออาหารกันกินกันนะกลุ่มผู้อบ
เราไม่รู้ว่าข้างในมีไหมเพราะว่าเป็นชาวอพยพเขา
เป็นชาวอพยพนะคะ
เออก็ก็ใช่
ถ้าฟังรู้เขาน่าจะเดินลุกเข้ามา
นะคะทุกคนก็เป็นกลุ่มนะคะวันนี้ช่องตอรัศมีไลฟ์สไตล์นะคะพาเก็บบรรยากาศตลาดนัดผ้าไหมสุรินทร์นะคะให้กับทุกคนทุกท่านได้รับชมกันในวันนี้ก็มีว่า เอฟ ซี ทุกคนทุกท่านก็คงจะถูกใจในวิดีโอของเรานะคะหากผิดพลาดประการใดกราบประทานอภัยเพื่อน เอฟ ซี ไว้ณที่นี้ด้วยขอบคุณทุก love ขอบคุณทุกไลค์ขอบคุณทุกๆกำลังใจที่ให้การสนับสนุนทางช่องของเรานะคะเพื่อนๆที่เข้ามาชมคลิปเราอย่าลืมเป็นกำลังใจให้กับทางช่องของเราด้วยนะคะกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดกระดิ่งกิ้งๆไว้เลยนะคะจะได้ไม่พลาดชมคลิปใหม่ๆต่อๆไปนะคะสุขสวัสดีจะมีแก่ทุกคนทุกท่านนะคะโชคดีนะคะสวัสดีค่ะ